เซย่า มิย่าสองทายาทพีท ทองเจือ เปิดตัวสุดปัง SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับ SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA ผลิตภัณฑ์เซรั่มเข้มข้นบำรุงผิวหน้าสุดขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมฟื้นฟูบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน แต่คงความเนียนนุ่มของสองสาวทายาทคนบันเทิง เซย่า ณิชฏา และมิย่า พิชชา ลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่พีท ทองเจือ และภรรยาเจงวิไลลักษณ์ โดยมีความตั้งใจในทุกขั้นตอนทั้งดูแลและควบคุมการผลิตรวมทั้งคิดค้นสูตรเซรั่มรวมไปถึงออกแบบแพคเกจจิ้งอย่างละเอียดค่ะ งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลย
วันนี้นะคะก็เรามาเปิดตัวเซรั่ม Super Booster Serum นะคะ เป็นเซรั่มของเซย่ากับมิย่าเองเลยนะคะทุกคนใช่
ค่ะแล้วก็มาฉลองยอด 20,000 ขวดด้วยค่ะในตัวค่ะก็ดีใจอยู่แล้วค่ะดีใจมากๆเลยเพราะว่าที่แรกเราอ่ะอยากให้มันถึง
ค่ะ
20,000 อยู่แล้วแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเร็วขนาดนี้เพราะว่าไม่ถึง3อาทิตย์เลยค่ะก็ได้
เร็วขนาดนี้ค่ะ
20,000 แล้วก็จริงๆเกือบปีค่ะ ผลิตใช่ที่เราแบบ develop มาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราอยากให้สูตรมันดีที่สุดจริงๆถึงจะออกมาค่ะ
Develop ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเหมือนใช้ตัวเดียวจบค่ะก็คือหน้าใสแล้วก็แบบลดรอยค่ะแล้วก็ทำให้หน้าแบบหน้าตึงด้วยหน้าเด็กขึ้นค่ะ
ลดรอยสิวใช่ แล้วก็อยากทำแบบว่า Product ที่จะเหมือนรวมทุกๆสกินแคร์เหมือนใช้ได้แบบขวดเดียวจบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเราก็แบบหลาย step มากเมื่อก่อนแบบกว่าเป็นชั่วโมงกว่าจะได้นอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันนี้ก็คือแบบเข้มข้นมากๆแล้วก็อยากทำ Product ที่แบบว่าสามารถราคาแตะ แบบว่าทุกคนสามารถซื้อได้แล้วก็ใช้ได้แล้วก็เป็น quality counter brand เลย ค่ะผลลัพธ์จริงๆก็เนี่ยค่ะอย่างมิย่าเลยค่ะคนนี้เลยที่ใช้ก็คือตอนแรกน้องคือแพ้แบบแพ้เครื่องสำอางค่ะแพ้แบบรองพื้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสิวขึ้นเยอะมากหนูตกใจมากเลยสิวเวอะเยอะมากๆเลย
ค่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะแบบเต็มหน้าเลยค่ะแล้วพอเราก็ตอนนั้นเรากำลัง develop เซรั่มอยู่ค่ะแล้วก็ให้น้องลองใช้หน้าก็เลยแบบใสขึ้นมาแล้วก็ผิวขาวขึ้นด้วยแล้วก็สิวก็หายด้วยค่ะรอยสิวก็ไม่มีเลยค่ะ
ครับก็ ingredient หลักเลยเนี่ยจะเป็นตัวดอกบาซาก้านะครับอันนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับมีสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับนำเข้าจากอเมริกานะฮะนอกจากนี้ก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆอีกที่เรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะครับช่วยลดรอยดำนะครับฝ้ากระได้ นอกจากนี้สิวเนี่ยก็เป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่เหมือนจะเห็นผลได้เร็วมากนะครับภายในไม่เกิน1สัปดาห์นะครับก็จะเห็นผลเรื่องสิวเนี่ยเด่นมาก นอกจากนี้ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและก็ริ้วรอยได้ด้วยครับ
ค่ะหนูก็อยากเชิญชวนนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ อายุเท่าพวกหนูนะคะ 15 16 17 นะคะ ให้แบบว่ามาเริ่มทำธุรกิจ แล้วก็เหมือนสร้างรายได้พิเศษให้กับตัวเองค่ะ เหมือนเราอยากให้แบบว่ามาสมัครเป็นตัวแทนค่ะ แล้วก็ได้ทุกวัยเลยค่ะ จริงๆแล้วได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สมัครเป็นตัวแทนค่ะ ใช่ค่ะ สามารถสมัครได้ทางFacebook Page นะคะเซย่ามิยาเซรั่มนะคะ แล้วก็มีLine @เซย่า-มิยา ภาษาอังกฤษค่ะ
ครับก็จะมีทีมตัวแทนนะครับช่วยดูแลตัวแทนด้วยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าสมัครมาแล้วขายไม่เป็นนะเพราะเรามีทีมที่แบบ
ใช่
ช่วย
ช่วยดูแล
ช่วยโค้ช
สอน
ช่วยโค้ชให้นะครับมา
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเป็นตัวแทนอย่างนี้เราก็จริงๆขั้นต่ำของเรา5ขวดเนาะ
5 ขวด
ใช่
ใช่เริ่มเบาๆค่ะจริงๆเอาไปทดลองขายก่อนก็ได้5ขวดอย่างนี้แล้วค่อยมาซื้อเพิ่มได้
เองค่ะทุกคน